เรียนคณะกรรมการและคุณครูที่เคารพทุกท่าน ผมชื่อนายจิรพัฒน์นพคุณ อยู่ระดับชั้น ปวช 3 สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และสมาชิก
ชื่อกัสมนสอนชูสาขาช่างไฟฟ้ากำลัง
อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ
มีอาจารย์จตุรพรโพสี และอาจารย์ทองสุขพ่วงเพชรค่ะ ที่มาและความสำคัญ กีฬาฟุตซอลเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ยังนิยมในปัจจุบัน ในการแข่งขันบางที่ยังใช้กรรมการในการนับผลฟาวล์ ไม่มีเครื่องแสดงสัญญาณบ่งบอกอย่างชัดเจน จึงทำให้เสี่ยงต่อการโกงเกิดขึ้น ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำได้เห็นถึงปัญหาที่กล่าวมา จึงทำการศึกษาค้นคว้าชุดอุปกรณ์แสดงผลฟาวล์กีฬาฟุตซอลขึ้นมา
วัตถุประสงค์ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกในการนับผลฟาวล์กีฬาฟุตซอล 2. เพื่อสร้างชุดอุปกรณ์ แสดงผลฟาวล์กีฬาฟุตซอล 3. เพื่อนำความรู้มาบูรณาการในรายวิชาโครงการ ขั้นตอนการใช้งาน 1. เสียบปลั๊กเข้าที่ไฟบ้าน 2. เปิดสวิตช์เป็น on 3. เมื่อฟาวล์1ครั้ง ให้โยกสวิตช์หมายเลข1ฟาวล์2ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง พอ 6 ครั้งจะเป็นจุดโทษ แล้วก็กดกริ่ง กลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ